สวัสดีจ้าคุณผู้ชมจ๋า วันนี้จะพามาชิม ขนมจีน น้ำยาหม้อปลาร้าซาดิสนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า นี่เลยจ้ะ ร้านเจ๊หม่องนะจ๊ะมีข้าวแกงด้วยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋านี่เลย ข้าวแกงยั่วๆหรือผัดหอยลายคุณผู้ชมยั่วๆเลยจ้ะ มีหลากหลายเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ แต่วันนี้จะพาชิม ขนมจีนสวัสดีจ้ะแม่ค้า
สวัสดีจ้า สวัสดีคุณสวย
จ้า พามาชิมขนมจีนนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า มีเมนูหลากหลายเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า อืมห่อหมกก็มีห่อหมก ขออนุญาตนะจ๊ะ
ได้เลยจ้า
นี่อันนี้แกงอะไรจ๊ะแม่ค้า
อันนี้ต้มยำไก่จ้า
อ๋อต้มยำไก่คุณผู้ชมจ๋า แล้วก็ อันนี้น้ำยานี่คุณผู้ชมนี่ที่จะพามาชิมนี่เลย
น้ำยาค่ะ
ขนมจีนน้ำยาหม้อปลาร้าซาดิสนะจ๊ะ หนึ่งเดียวในอำเภอสีคิ้วนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า อร่อยเวอร์แซ่บเวอร์ นี่น้ำยาอะไรแม่คะ
อันนั้นน้ำปลา
หม้อปลาร้า
จ้าอันนี้น้ำยาไก่
อ๋อ อ๋ออันนี้คุณผู้ชมบอกผิด เมื่อสักครู่นี้
เอาพริกไปเยอะเลย
นี่น้ำยาไก่คุณผู้ชมจ๋า แล้วก็นี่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 เลย หม้อปลาร้าซาดิสนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋านี่เลยยั่วๆเลยจ้ะคุณผู้ชมจ๋า นี่เลย แซ่บๆเลยจ้า พา เอฟ ซี มาชิม ขนมจีนจ้ะวันนี้
จ้า
หนึ่งชุดทานนี่จ้ะ
จ้า
ทานนี่จ้ะแยกแยกน้ำ น้ำยาให้เจี๊ยบจ้ะพิเศษเลยจ้ะ เอาพิเศษเลย
ตอนนี้เหรอหรือว่า
ตอนนี้เลยจ้ะจัดเลยจ้ะ เราจะเริ่มบรรเลงชิมกันแล้วนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า ผักก็สดๆเลยนะจ๊ะ นี่เลย เดี๋ยวเราดูแม่ค้าตักกันนะจ๊ะ
รอไม่หมดแป๊บนึง
จ้ะ ทานนี่นะจ๊ะ
ทานนี่ใช่ไหม
จ้ะแล้วก็ผักเอาใส่จานเล็กให้เจี๊ยบหน่อยจ้ะรอได้รอได้จ้ะ
แต่เรา ได้ค่ะ
แม่ค้ากำลังจัดร้านคุณผู้ชมจ๋า แต่ถ้ามาก็ชิมได้เลยนะจ๊ะ บรรยากาศมีโต๊ะนั่ง อยู่ช่วงริมถนนเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋านี่เลย ริมถนนเลยเยื้องกับบิ๊กซีนะจ๊ะ เยื้องกับบิ๊กซีเลยไฟแดงสี่แยกไฟแดงกินวิวมาหน่อยเดียวนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า ตรงสะพานเลยจ้ามาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ แม่ค้าแม่ค้าบรรเลงตักให้แล้ว
ถ้วยไหนเอาถ้วยเนี่ยถ้วยที่รับ
เจี๊ยบพิเศษจ้า พิเศษพิเศษเลยนะจ๊ะยั่วๆนะแม่ค้าตักให้ชมคุณผู้ชมจ๋า
จ้าจ้า โอเคเลย
หม้อปลาร้าซาดิสนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋ายั่วๆเลยจ้าพิเศษเลยนะจ๊ะ ยั่วๆเลยโอ้ยน้ำลายไหลคุณผู้ชมจ๋า
โอ้
ให้ดูหน้าแม่ค้านิดนึงดิแม่ค้า แม่ค้ายังแอบแบลอยู่นะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า
เจ๊เอาเอาน้ำยาอะไรด้วย
อย่างเดียวจ้า
ไอ้ แรม ขามันอ่ะ
นี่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  นี่ป่ะ
นี่ นี่อันนี้มีนะอันนี้ตักได้
โอเค จ้ะ ยั่วอันนี้จัดผัก
อันนี้มีนะเออน้ำยาหมู
จ้ะ นี่น้ำยาไก่
น้ำยาหมูอันนี้เป็นหมูจ้ะเป็นหมูมีน้ำยาจ้ะ
อ๋อ หมูก็ไก่หรือว่ายังไง
หมูอันนี้อันนี้อันนี้เป็นต้มไก่แต่ว่าน้ำยาไก่ก็มีนี่เป็นหมูจ้ะ
อ๋อ จ้ะ อ๋อแล้วก็ใส่เลือดเลือดเลือดหมูหรือเลือดไก่
ใช่ ใช่เลือดเลือดหมูนี่น้ำยาหมูจ้ะ
อ๋อเหรออ้าว เมื่อกี้พี่แกบอกว่าน้ำยาไก่
ไก่ ว้ายแกไม่รู้เรื่องหรอกถามเนี่ยน้ำยาหมู
<laughs> ใช่ไหม
หม้ออยู่นู่นนี่น้ำยาหมูจ้ะ
โอเคโอเคจ้ะ จ้ะอ๋อจ้ะ
แกไม่รู้หรอกนะ
จ้ะจ้ะโอเคจ้า
น้ำยาหมูนี่น้ำยา
ไปเราไปชิมกันดีกว่า
เอาเส้นให้เขาเอา
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เรามาแซบกันดีกว่าคุณผู้ชมจ๋า นี่นี่ ยั่วยั่ว แซบแซบ ขอบคุณค่ะ ได้แล้วคุณผู้ชมจ๋าแป๊บนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมจ๋า
ย่างหมูกัน
ลูกค้าเข้าคุณผู้ชมจ๋า
ไอ้ปลาย่างนี้ที่เอาใส่เส้น
ลูกค้าเข้าแต่เช้าเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า
เอาวางใส่ถุงวาง
เรามาลงมือชิมกันคุณผู้ชมจ๋า ถ้าเราชอบรสจัดก็ปรุงเพิ่มได้นะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋ามีพริกป่น จืดเราก็เติมเบาโรคไตนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋าจะพูดเบาหวานซะงั้น นี่เลยจ้ะคุณผู้ชมจ๋า เดี๋ยวชิมน้ำดูก่อนว่า แซ่บหรือยัง อืม แซ่บแล้วคุณผู้ชมจ๋า แต่ถ้าเราชอบจัดจ้านเราก็เติมพริกป่นลงไปนะจ๊ะ ใส่พริกป่นหนึ่งกิโลไปเลยคุณผู้ชมจ๋า นี่ ยั่วๆไปเลย ยั่วๆไปเลย นี่เลยจ้ะคุณผู้ชมจ๋า มาแซ่บๆด้วยกันนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า แซ่บๆด้วยกันเลยจ้า หม้อปลาร้า ซาดิส นี่เป็นปลาดุกนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า มาอัปเดตรอบที่สามแล้วจ้ะคุณผู้ชมจ๋า เจ๊หม่องบอกว่าช้าหมดนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า ต้องรีบมาซื้อมาอุดหนุนนะจ๊ะ อืม ชิ้นเบ้อเร่อเลย ลุย ลุยเลยลุยเลยคุณผู้ชม จัดจัดเลยนะจ๊ะใส่พริกทั้งไร่เลยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า ยั่วๆเลย ชิมจริงนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า ไม่ได้โม้นะจ๊ะชอบรสจัด ชอบรสจัด อืม อร่อย ใส่ผักลงไป ชิมร้านไหนก็อร่อยไปหมด นี่เลย นี่เลยคุณผู้ชมจ๋า ที่ร้านเจ๊หม่องไม่มีวันหยุดนะจ๊ะนอกจากมีธุระ อืม อร่อย ใส่ผักเยอะๆเลยคุณผู้ชม อืม สีสันเดือดๆเลยคุณผู้ชมจ๋า สีสันเดือดๆเลยนะจ๊ะ อืมแซ่บมาก นี่ ชิมโชว์จริงๆนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋าไม่ได้โม้นะจ๊ะ นี่คำบึ้มบึ้มไปเลยนี่เลยจ้า มีผักกระถินด้วยนะจ๊ะ อืม อืมแซ่บมากคุณผู้ชมจ๋า แซ่บมากเลย สุดยอดเลยคุณผู้ชม น้ำมูกน้ำตาเริ่มมาแล้วจ้า อร่อย แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ ร้านเจ๊หม่องอยู่อำเภอสีคิ้วนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋ามาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ ชิ้นเบลเลอร์เลยคุณผู้ชมจ๋า ยั่วๆเลยจ้ะ ตักยั่วๆเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า ยั่วๆเลย
เสียงเสียงออกมาว่าต้องแกง
แซ่บแซ่บ คุณผู้ชมจ๋าถูกใจคลิปช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า คุณผู้ชมจ๋าเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันคลิปใหม่เจอกันใหม่เจอกันทุกวันเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า แล้วขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ขอขอบคุณมากๆเลยจ้า ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกคนทุกท่านเลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย ร้านประมาณนี้นะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า
แต่แต่แต่ถ้าแบบว่ามาถึงทุ่มนึงทำให้นะถ้าสองทุ่มพี่ก็ทำให้นะ เพราะว่ามัน